นั่งง่วงว่าม้าเขามาเที่เอยายอกว่าอ้าม้ายังอีกแล้ววะฮะมาผมหลายเหตุเต็มทีน้ำกันเบิร์ตพี่น้องเ,เลยมีงก็สี่เหล่าว่ายแนวนี้แหละมึงว่าันนี้ยังโม่ปันใดน้องพี่น้องได้หน่อยแต่ว่ามือนี้เฮ้ซื่อว่าได้ลายกลัวได้ลายกลัวแหกเลยขั้นใด้มือละสามนิ้ว สวัสดีพี่น้องกาทักทายสวัสดีสวัสดี FC ส,ส,ส,สุขสุขคนเดอยดีตอนรับเข้าสู่จองนนองอันเนาะสวัสดียามเพ่นเพ่นพี่น้องหลังจากทีเ่เฮตดเบียกอันเกิดขางเนาะพี่น้องซอยกันแล้วอะไรกันมากินข้าวซุ่มกันน้พี่นอ้นองเพื่อนเทาก็เพ,พื่นอนก็มีกินข้าวน้ำกันมือนีปีใหม่ก็อีแมมไปเซปีใหม่บบอยู่พี่น้อง เนาหมุบเพ uh ่ huh ีอ huh. ย yeah. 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 right. uh ู่่กนสบายดีาิเขาเพชรเห็นเห็นสดีอาหารเพชรทมอนี้โอ้ยพช่น้องตามมคุงซิอันนี้ก็ทอดไข่แล้วก็ทอดปลาปั่นมีปิ้งสีมีเขียวหมูอาหารดีพี่น้องเจสมัขี้หนาเมาอันนี

ไปลวมอคนคะไปือบรกอบะทยังหากระ่อเนี่ยปปันจาตัวดงเพิ่นอุตส่าห์พองอย่างนี้นะพองกดอย่างี้มาพองมาเลยพองกดจะได้กระสอบพองก็เฮ็ดจบมาเลยกือเสือกตำเอาอย่ามันหัวจ้เนี่ยเห็นค mãi có một tòa tham gia nó phải chuộc bát phải học được chào mừng bát chứ còn hai lịch hát kéo lịch kéo sang học được học học chưa biết đáp án đấy béo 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 béo

ไเปี๊ยงไ่ก็่นคเด็กับวมเป็นน้องเป็นาแกัเดียมันอนเขาเอิดามันผิดมันมันมองเขาหลอกหลอถอนไขเาอใี่มาอนอยงเดีมเียโค้ ตอนเบอร์แปดหนึ่งมึงเบิด์สามนะมาพี่น้องตอนนี้กาตอนแรงๆเนาะบรรยากาศตอนแรงๆหลังจากที่กินเขาเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้กามาเห็ดทางต่อเน,นะอาะเดี๋ยวเสียบเบิ้งเนาะพี่น้องสมไปห้อยทั้งหลังหนึงน่งอันเนาะ แล้วไป็นละกองหนึ่งพี่เนะเาะเทไปแล้วไปละหนึ่งกองเนาะกองที่สองข่บกำลังสมเพิ่นเทตอนมือเสาอันสองสองกองเนาะแล้วก็ตอนแรกอีกสองยาสีหายบึงว่าเพิ่นเทไปต่อจากมือเสานี้ได้หอดใส่นี่เนาะพี่นอ้องมือเสานี่หอดน,นี่เพิ่นจะเทมาต่อจักหน่อยได้ไปแล้ว แล้วไปเลยหนึ่งกองสํเเ็็จไปนะยาสีมาหาเบิงบรรยากาศทางนี้เนาะกองที่สองฝาวแล้วได้พี่น้องเพราะว่ามันสีํำก่อนเนะาะคุณได้กับสิเมื่อได้บันี้การมันํำแล้วมันสีบลแล้วต้องซอยกันให้มันแล้วนี่ ซอยกันพิสิแล้วว่าอีดอกพี่น้องไอ้กองนี่ด้อืมกองที่ซองกำลังเลื่อมพนเนาะกองแหลกนี่แล้วเป่น,นหินเฮขั้นสิทธิ์เท่มืออื่นนี่นะเจ้าจบอกพ่อเนาะเป็นอาจจะสั่งมาใหม่หรือที่พี่น้องพอมันเบิดแหละ อันนี้กองทางหนาก็เป็นทรายแห่เรือเท่านี้เนาะเป็นสร้างมากเ,เลยแหละเรืออีกหนึ่งกองออื่นจากสิ้เหตุต่อหรืปปอรรบ่เนาะเพราะว่าเ่เบิด สบายดีเมื่อยอยู่วะเมื่อยเนาะว่านี่ก็ว่าเมื่อยมือยแหงเมื่อยพี่น้องเยเมื่อแหงกันดูตามาพี่พมานั่งพี่อารุย อ๋อสบายดีบอกเชมาเบิ่งชายเนี้ยเนี่ยทามมาเมื่อยอยู่บอมือนี้ก็ว่านี่มือได้เมื่อยว่าน่กม่ พ่มือพ่อมือซาอาวะคนเก่งเนาะซาาดูอะพี่น้องเบริเมือพ่อมือดีเลยอ่ะมือพอมือน้อเบื่อทวาบัข้างหลังิบตด ຍິນດີຫັນຈະວ່າເບິດເລີຍບໍ່ຈາກຊິເນາຍ

ก่เลก่เลกสิละแล้วน่อยเยวอีกแค็หน่อยมันจะคำเนาะใครก็จะฝป่าเมื่อฝ่าเห็ <c oughs> แนน้เ่าเปาเปา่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 าเป็นเมื่อ

มึงเดิเบิ้เลยเนาะท้าอยู่อะดูไปเลยท้าคววนได้ขนาดีไมนพี่มาเบิ่งเงินคน,น,น,นพี่

เดาเตรียมสีเหียตั้งง่วงว่าม้าเขามาที่เอาเยอะุอ้ามาาย่างอีกแล้ววะฮะมาผูมาพัดโอ้ตัวนี้สุกตามแป้นได้พี่น้องแู่ไป้วเอาทั้งกินเลยนะครับลองะ

ตัวนี้มันอยากสุกเงี้ยเงียงลกังีันสี้มันต่ำโอ้โหแงมันายถือดีที่องกิ่มาต้กูแห้ามึงไปไปไอ้ไอ้นากูน่ีไ้นากู่มันอกมึงมตรสก็าไปโอ้คือเต็มแถนัดน้าด้ามันสีสุกราอยู่ออามัโอ้

ก่อนนึงแล้วต่อยกันต่อยกันแจ่นามน้ำแบบนี้สินะ

ตัวนี้จอกถือมาเองเอาไว้ในถังผู้ใดมีจอกมานยินเอาน้าลดด้วผู้ใด้่มีจอกาเดี้ยอ่ะ Cái nào đây, xoay cái nó Ở phóng đây rồi bỏ Nằm

赶紧啊！你们再也发不了。 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn <c oughs> ไปเดีจจ๋ยวจพาพี่น้องไปเบิงบ่งเบงนั้นเนาะเบงนั้น้วเนาวมาเบิ่งว่าเทได้หอดไส่เนาะว่ามันแล้วหอดไสเหมือนพอดีนะเฮือ่อนซาตีบ มีค้อนกีดออกมานี่ยครับเป็นค้อนกีดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ฮาเลิมเทมาตั้งแต่พูนเนาะกูสู้กัมือหน,นีเทสได้ร้ายกว่ามือวาดน,นี่เนาะพี่น้องเทสได้ร้ายแหงอดีตตั้งแต่พูนเลยก็คามไปพี่น้องหลกักกาแนมมาพอดีมาสุดอยู่บวันนะหนาเฮือนสาตีนี่ แต่ประทานสูเถื่อนเนะเาะมาหอดอ้บอลพอดีเลยสองกองพี่น้องพอดีเบิร์นอไดประมาณนี้เนาะได้ร้ายเต๋อพี่น้องได้ร้ายกลัวมือว่าน,นี่เนาะมือนี้ค่ะมือว่านนี้ยังได้บลายทอดแต่ว่ามือน,นี้หันได้ร้ายเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละคนโครงการ อันรวมแรงรวมใจเนาะซอยกันพี่นนองมันกระสีแล้วไว้คันต่างคนต่างซอยกันเหตุแบบเต็มทีฮนะพี่นนองกันบ่มีไผยแบบหย่านปลาไผยเห็ดหน่อยเห็ดลายเห็ดเต็มทีน้ากันเบิดพี่เนองมันกระสีแล้วไว้เนี่ยนี่แหละมือวานนี้ยังบ่มปันใดเนาะพี่นนองไดหน่อยแต่ว่ามือนี้คซื้อว่าใดลายกว่าไดลายกวัวแห้งเลย อันใดมือละซามนี่โอ้พี่น้องเอ้ยอ,อีกบ่ดนล็อกกับไปหอดซามนี่อีกซามมือแต่ว่าเพื่อนกนนะน้าจะพักก่อนเนาะเห็ดเห็ดเลี้ยนเห็ดเลี้ยนมือร้ายมันกะสิบ,บวัยพี่น้องกะพักก่อนยางกะแหเ่เบิ้ลกะต้องสั่งแหมาน,ำน้ำเนาะเผื่อว่าสั่งมาหล่อเผื่อว่าเห็ดเห็ดกะ บันทีเอเดียนมือมันก็นเมื่อยนะกายเขาจะพักนี่ยเหลียบร้อยแบบนี้ทางฮาก็สิสบ้านฮาก็สินาอายุขึ้นะบบดนี้ได้ทางฝอั่งเศสนะ ยจอกันไหนนมค <laughs> ลิปาเคินี้ออตัวลาไปก่อนเด้อย,ยคลิปให้แน่บ้า FC บอลเอายคลิปให้น่ลย,ยังอพี่นนค,คลิปอี่คลิปเียบลาคลิปนี้ว่าดีๆัคลิปนี้พววเฮาหวกเฮากสิขอตัวลาไปก่อนอตัวลาไปก่อน เยาวัยเออฝากเปกำลังใจให้พวกาในนอพี่น้องทีมงานเอาคีปกุก้อนเกี่ยว้ภาพเปิดนี่พี่น้องทางมู่บานรทางข้างหลังขั้นใดมืออื่นนี้ได้มากต่ออีกกระสิได้คุณและกระสิประมาณนี้พี่น้องมืออื่นเนาะขั้นเหตุขึ้นอย่นี้กระสิได้มากประมาณหอดบอลนองอันยืนบอลนี้ มาไายเติบเลยนี่ไปพี่น้องเอ้ย,ออยสกสลับคลิปนี้กะสิเดือบเพียงสั่มีอะไเด้อน้องพี่น้อง,งล้งา,ลางอุปกรณ์นี่เด้อหลังหินบากหลังว่าองหลังหินหินหน่อยหินไงมาหลังหินเนี่คาออกฮะ ตอนนั้นคก็ว่าดีแต่ก็ปวดชาวไปพี่น้องแต่ก็สทะเลับคิวนี้ก็สิได้เจ้าเพียงสามีได้เด้อเนาะสำหรับการเหตุทางขอ้งฮางมือกัสีได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไว้พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคิวนี้เนาะเก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากเป็นกำลังใจนะพี่น้องก็สิทนท่วบิ่งคลิปไปก่อนเนาะเพราะว่าส่วนนี้ก็มีแต่เหตุทางส่องไักระลงแต่เหตุทางพี่น้องก็เบิ่งกันไปก่อนเดี๋ยว จะหน่อยคือสิบบะเด้ลงคลิปเห็ดท่าหน่อยจะหน่อยก็คือสิเขาไปเห็ดแล้วแล้วกันไปพี่น้องเยี่ยว้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสละคลิปนี้กันขอบคุณขอบใจเอฟซีขอตัวลาไปก่อนเด้อสละกิปนี้ขอกาวเข้ามาสบายดีบ๊ายบาย,บายพี่น้อง